19:45 นาทีนะครับ สมบัติทัวร์มาตรฐานม.4 ขนะครับ ออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ ออกล่าช้าไปประมาณ 15 นาทีครับ ก็ รอคอยผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารพร้อมแล้วก็เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้รถจากบขส.สุราษฎร์ก็ ใกล้หมดแล้วนะฮะก็เป็นแบบนี้มานานนะครับค่อนข้างเงียบเหงานะฮะบขส.นี่ถ้าจะให้คึกคักก็ แถวแถวภาคอีสานนะครับ สาเหตุที่ไม่ค่อยคึกคักนะครับเพราะว่า รถทางใต้เนี่ยส่วนมากจะวิ่งทางถนนเพชรเกษมครับ หรือไม่ก็ ถนนเอเชียนะฮะ นี่คือทางออกจากบขส.สุราษฎร์ยามค่ำคืนนะครับ มุมมองจากบนรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ มืดนิดหน่อยนะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ดูเสียงไฟระยิบระยับนั่นคือที่พักบนภูเขาเป็นหมู่บ้านนะฮะ มองกลางคืนนี่สวยมากนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เลี้ยวขวาก็ จะเดินทางไปยังสถานีรถไฟและก็ สนามบินสุราษฎร์ธานีนะฮะ นี่ครับถนนเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปยัง สถานีรถไฟนะฮะ ส่วนรถคันนี้ก็ มุ่งหน้าไปยัง ถนนหมายเลข 41 นะ ซึ่งเป็นถนนเอเชียนะครับแล้วก็ จะผ่าน สนามบินสุราษฎร์ธานีด้วยครับผม สมบัติทัวร์มาตรฐานม.4 ขนะครับ นี่มุมมองจาก ชั้น 2 เก้าอี้หน้าสุดนะครับ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็ บริเวณใกล้ตัวเมืองนะฮะ ไฟแดงก็จะเยอะหน่อยนะครับ กำลังเข้าใกล้อำเภอพุนพินนะครับผมซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงไปเนี่ยเป็นสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับทางนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็น ทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ สนามบินอีก12 กิโลเมตรนะครับ สมบัติตัวม.4 ขนะครับตอนนี้อยู่ในบริเวณ อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่นะฮะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนะฮะ นาฬิกาที่เราเห็นนี่มันเร็วครับ ไม่ใช่นะฮะ เที่ยงคืน 5 นาทีนี้ไม่ใช่นะครับ ก็มาเดินทางไปด้วยกันนะ เดินทางด้วยรถทัวร์ตอนกลางคืนก็เป็นแบบนี้ครับ 21:19 นะครับ ตอนนี้ สมบัติทัวร์ม.4 ขได้เข้าสู่ จังหวัดชุมพรแล้วนะฮะบริเวณนี้เป็นบริเวณของ อำเภอละแมนะฮะ ก็รถไปเรื่อยๆนะฮะ หัวค่ำรถก็ไม่ได้หนาแน่นมากนักนะครับ เป็นรถบรรทุกซะส่วนใหญ่นะครับ เลนขวานี่เป็นเลนรถบัสโดยตรงอยู่แล้วครับ ขวายาวไปเลยนะครับเนี่ย ด้านหน้านี่ ขวาผ่านตลอดนะครับ <laughs> ตอนนี้เข้าสู่ ตัวเมืองชุมพรแล้วนะครับ แสงไฟเริ่มสว่างไสวแล้วนะครับ ตอนนี้ 4 ทุ่ม 45 นาทีนะฮะ คืนนี้ดูเหมือนว่ารถจะไม่เยอะนะ เหมือนเดิมครับเลนขวาเป็นของรถทัวร์นะฮะ ตอนนี้ มาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารปฐมพรแล้วนะครับ แวะรับส่งผู้โดยสารที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าถนนกำลังปรับปรุงอยู่นะ แต่ปรับปรุงนานมากแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ฤดูแล้งไม่เป็นไรฮะ ถ้าเป็นฤดูฝนนี่ก็น่าดูเหมือนกัน สถานีขนส่งผู้โดยสารปฐมพร จอดไม่กี่นาทีนะฮะ จอดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแยกปฐมพร ประมาณ2 นาทีนะฮะก็ เดินทางต่อครับ ตอนนี้ใกล้5 ทุ่มเลยนะ เริ่มง่วงแล้วนะครับเนี่ย ยังไงก็ ของีบก่อนนะครับ หลังจากงีบหลับไปตั้งแต่ตอน5 ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ ตี 3:30 น.นะครับ สมบัติทัวร์มาตรฐานม.4 ข สุราษฎร์ธานีกรุงเทพได้เดินทาง มาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วครับ เข้าใกล้กรุงเทพเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับ ตอนนี้รถโล่งเลยนะครับเนี่ย วิ่งสบายมากครับ มาชมความงามของท้องถนนยามค่ำคืนกันนะครับ ขวายาวๆนะฮะรอบนี้ <laughs> รถลอยตัวนะครับ ทางสะดวกมากเลย ขออภัยที่พูดเสียงเบานะฮะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะครับ กำลังหลับ สบายมากเลย ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4 หัวรุ่งเลยนะครับ กำลังเข้าสู่จังหวัด ราชบุรีนะฮะ ทางสะดวกวิ่งสบายมากนะครับ วิ่งฉิวเลยนะฮะ ฝายาวตลอดนะครับ หนูมุมด้านข้างบ้างนะครับ ตอนนี้ทางสะดวกเป็นอย่างยิ่งครับ ดูมุมด้านนี้บ้างนะฮะ สองข้างทางนะฮะชาวบ้านก็เริ่มตื่นกันแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ตี 5แล้วนะครับ อยู่บริเวณมหาชัยนะฮะ ตอนนี้ก็ ผู้คนก็เริ่มตื่นแล้วนะฮะ อีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะฮะ นี่เราจะเห็นการก่อสร้างบนถนนพระราม 2นะฮะ อีกไม่นานเกินรอก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ จะสะดวกสบายมากๆนะครับ ตอนนี้บนรถเปิดไฟแล้วนะครับใกล้สถานีขนส่งสายใต้ใหม่แล้วนะครับ ก็จะแวะส่งคนสายใต้ใหม่แล้วก็เดินทางไปยังหมอชิต 2นะฮะ แต่จุดหมายปลายทางคันนี้ <laughs> ของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สมบัติทัวร์วิภาวดีนะครับ นี่ดู การก่อสร้างบนถนนพระราม 2นะ เปิดไฟสว่างบนรถแปลว่ากำลังจะถึง สายใต้ใหม่แล้วนะครับ นี่คือถนนพระบรมราชชนนีนะฮะ เต็นท์รถมือสองเพียบเลยนะครับเนี่ย ถึงแล้วสถานีขนส่งสายใต้ จอดส่งผู้โดยสารที่สายใต้นะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปยังหมอชิต2หาช่องเสียบอยู่นะครับ <laughs> ช่องที่ 40 นะฮะ ออกจากสายใต้แล้วนะครับ เดินทางต่อไปยัง หมอชิต2นะฮะ ตี 5:45แล้วนะ ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ผู้คนก็เริ่มออกมาทำงานกันแล้วนะครับ จตุจักรไปทางโน้นนะครับ ใกล้ถึงหมอชิต2แล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้6 โมงเช้าแล้วนะครับ ท้องฟ้ายังไม่สว่างเลยครับเนี่ย นี่คือสภาพกรุงเทพตอนหัวรุ่งนะฮะ6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ใกล้ถึงหมอชิดแล้ว เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ถนนกาญจนาภิเษกนะ รถเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้รถจาก ต่างจังหวัดก็ทยอยเข้าหมอชิด2กันนะครับจากทั่วทั้งประเทศนะฮะ